ออสมันทำเครื่องไงวะ เครื่องไอออสทำเนี่ยไปเลย
มันเครื่องไหล
ไม่ได้เครื่อง
อัดขี้หมูนะคะขี้หมูมันมีความชื้นแล้วไม่ต้องผสมน้ำใช่ไหมพี่นี่
เครื่องมันไหล แล้วแต่
เออ
อันนี้อันนี้ชื้นแล้วแหละ
อันนี้มีความชื้นแล้วไม่ต้องผสมน้ำนะคะ
อันนี้ปรับสั้นยาวได้พี่ตัวนี้ถ้าเราอยากได้ยาว
ตัวนี้ปรับสั้นยาวได้อยากได้ยาวก็ปรับให้ให้ยาว
คลาย
ปรับลงนี่
ยาวกว่านี้จ้ะ
ลง ลงก็จะยาวกว่านี้
ปรับคือเอาไอ้ตัวนี้ยกขึ้นยกลงเนี่ย
ยกลงยกขึ้นก็จะสั้นยกลงจะยาวเม็ด
อ๋อ
คลายน็อตจ้ะคลายน็อตแล้วก็ปรับเอา
จะยาว ลองเอาไปตากดูครับหนึ่งหนึ่งคืนหนึ่งแดดนี่
เอาลงเอาลงจะยาว
ครับ
มันมันมันจะยาวเกินไปเนาะยาว